รู้ได้แต่ละอันครับ ดูมันได้แต่ละอัน โอเคใบสุดท้ายแล้วไป เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
One boy.
โยสวัสดีพี่น้องร่วมโลกทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oneboy TV และวันนี้นะผมเราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงอัปเดตใหม่อีกแล้ว อัปเดตใหม่มาก็ต้องมีอะไรใหม่ๆนะผมเช่นตู้ Lucky Royale ของเรานะก็จะมีชุดมี skin ปืนต่างๆที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมนะเอาเป็นว่าเราจะมาสุ่มกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปสุ่มเลยวันนี้ก็จะมาบอกวิธีไปรับบัตรนะผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะถ้าใครที่รู้แล้วก็ รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าไงนะผมถ้าใครรู้แล้วก็คือรู้อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมเข้าไปตรงที่แต่งตัวนะฮะพอมาแต่งตัวเสร็จแล้วไปที่อื่นๆครับผมแล้วก็เลือกหาบัตร อยู่ไหนนี่เลย มันจะเป็นแต้มแคนนะผมเป็นเหรียญแคนนะเราก็กดเข้าไปคำว่าแลกเปลี่ยนนี่ฮะผมเราจะมาแลกบัตรตัวนี้กันนี่เรากดแลกไปเลยมันสูงสุดได้แค่5อันนะครับผมใช้50เหรียญแคนเท่านั้นนะฮะผมไม่รู้นะว่าระยะเวลาในการรีของมันอ่ะมันใช้เวลาเท่าไหร่น่าจะเป็นตู้โกโรเยนเรามันหมดก่อนหรือว่ามันจะรีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะแล้ววันนี้เราก็จะไปสุ่มกันเลยครับผมได้เวลาสุ่มแล้วนี่แหละฮะช่วงอัปเดตใหม่ๆมาอะไรมันก็จะโหลดหมุนติ้ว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 อยู่ตรงนี้ <laughs> มันโหลดอยู่อ่ะมันหมุนหมุนอยู่เลยอ่ะผมไม่กล้าที่อยากจะสุ่มนะผมเป็นว่ารอมันหยุดหมุนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยจะมาสุ่มนะผมก่อนที่จะไปสุ่มกันนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับผมถ้าใครกดแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมนะ เอาละ เราจะได้ทำการกดสุ่มหรือยังมันยังหมุนอยู่เลยอ่ะผมจะสุ่มดีป่ะวะ โอเคนี่คือของรางวัลนะผมเราจะลองไปสุ่มดูมันขึ้นมาแล้วนี่โอเค เรามีอยู่ทั้งหมด9อันนะฮะเราจะสุ่มทีละอันใช่ <laughs> มันมี9อันเราก็ต้องสุ่มทีละอันนะครับผมเพราะว่ามันสุ่มทีเดียว10อันไม่ได้ มา อันแรกโหไม่น่าจะได้เลยหรอกผมไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะผมแค่มาสุ่มให้เป็นพิธีเฉยเพราะว่า นี่ไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเราที่เราจะมาเอาตัวนี้นะครับผมเราจะไปเอาตู้โกรอเยนนะครับ ได้ได้ตาล่าสังหารนี่กูดีใจขนาดนั้น <laughs> โอ้โหได้บัตรนี่อีก ดูได้แต่ละอันครับ ดูมันได้แต่ละอัน โอเคใบสุดท้ายแล้วไป เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ได้อะไรเฮ้ยแตก มันแตกใช่ เฮ้ย10ใบเท่านั้นเองโหแตกไปใน10ใบทุกผู้ชม เห็นใช่ไหมอ๋อโอ้ my god โอ้ my god เอาเสียอาการเสียอาการนะ เอาเสียอาการ เพียงว่ามันแตกนะผมเหลือใบหนึ่งเก็บไว้แล้วกัน <laughs> ผมกะมาจะมาเอาตู้โกโลเยนอ๋อมันได้เฉยเลยไม่เป็นไรเรามาสุ่ม <laughs> skin ปืนกันต่อนะผม skin ปืนนี่เป็นกอซ่านะผมนะลิงซ่าล่าถล่มเมืองโอ้โหชื่อ skin ปืนโดเซอันนี้ก็บวกความแม่นยำ2 damage 1นะผมแล้วก็ลดความเร็ว reload มา1นะครับผมโอเคเราก็จะกดไปทีละอันเหมือนเดิมนะ ไป อะไรทองทองโอ้ AK ผมนึกว่าจะได้กอซ่า ไปอีก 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 เรื่อยๆครับผมกดเรื่อยๆเลยหมัดหมดเมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้นหมดหรือยัง หมดหรือยัง เหมือนจะหมดแล้วนะโอเค เรามารับบัตรเพื่อไปกดต่อกันเลยดีกว่านี่เพิ่งจะ lucky 18ถ้าได้นี่ถือว่าโชคดีมากแต่ผมไม่ได้หวังหรอกฮะเพราะผมคุ้มแล้วที่ผมสุ่ม diamond แล้วผมได้นะผมคุ้มแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่านะผมกลัวว่ามันได้โชคดีตั้งแต่ตู้ diamond แล้วอะแล้วตู้โกโลเยนเรามันจะโชคดีเหมือนกันหรือเปล่านะ โอเคฮะเราไปสุ่มตู้โกโลเยนดีกว่าตู้ชุดดิ คือผมเห็นชุดตู้โกโลเยนแล้วผมรู้สึกแบบ เชี่ยเลยเนี่ย มันคือชุดอะไรนะผมเป็นเด็กช่างเหรอมีไฟเอาไว้ใต้กบใต้เขียดด้วยนะผมเอาไว้หากบหาเขียดด้วยนะเป็นไฟอยู่บนหน้าผากนะผมที่ชอบในชุดนี้คือ <laughs> ไม่มีเลย <laughs> ตอนนี้ผมมีบัตรอยู่196ใบนะผมกับแต้ม lucky 16ผมว่ามันคงไม่น่าจะหมดเกิน100นะสำหรับไอ้เจ้าชุดเนี้ยผมว่าตีราคามัน50คูปองมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะชุดมันก็งั้นๆนะผมไม่ได้สวยอะไรมากมายแต่ก็ช่างเถอะฮะเราไม่ได้เป็นคนออกแบบนะผม <laughs> เรามีหน้าที่สุ่มแล้วก็สุ่มอย่างเดียวครับผมไปสุ่มเลยดีกว่า สุ่มทีละอันไปก่อนนะให้เลขมันเป็นตัวกลมๆก่อนแล้วเราค่อยจะไปกดสุ่มทีละ10นะผมดูซิว่ามันจะหมดไปเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้เราสุ่มไปแล้ว6อันนะฮะผม6คูปองนั่นเองนะฮะเอาไปสุ่มอีก1เป็น7โอเคตอนนี้มีอยู่190ถ้วนก็จะค่อยนับง่ายๆหน่อยว่าเราหมดไปกี่ใบนะครับผมเมื่อกี้หมดไป7ใบแล้วนะอันนี้เป็น17ใบครับผมไปลุย17ใบผ่านไปไม่มีอะไรนะครับผมต่อไป27ใบไป27ใบก็ไม่มีอะไรอยู่ดีครับผม27ก็ไม่มีอะไรเลย โอเคฮะ27 28 29 30ก็ยังไม่มีอะไรโอเค ตอนนี้ก็หมดไป30ใบแล้วนะผมตีไว้แค่50ใบพอนะถ้าไม่ได้ก็ถือว่า ก็ต้องสุ่มต่อ <laughs> ไม่ได้ก็ต้องสุ่มต่อสิแต่ว่ามันชุดมันดูไม่มีมูลค่าเอาซะเลยเนี่ยอ่ะโอเคไป30ใบแล้ว40ไป โอ้ยตกใจหมดสั่นนึกว่าได้อะไรบาเอ้ย40แล้ว50ไป โอ้ยเห็นมันสั่นอีกแล้วก็นึกว่าจะได้อะไรอีกแล้ว50ก็ยังไม่ได้ตอนนี้แต้ม lucky ของเราอยู่ที่70นะครับผมโอเค ลุยกันต่อเลย60 70 80 80ใบก็ยังไม่ได้เหรอเฮ้ย มันเกินไปปะกับไอ้แค่ชุดนี้เนี่ยนะ80ใบแล้วยังไม่ได้ โอ้ my god อะไรครับเนี่ย80ใบแล้วนะครับผม90จะถึง100ใบหรือเปล่า100อ๋อ โอ้ my god 100ใบยังไม่ได้ ตอนนี้แต้มลัคกี้ของเราอยู่ที่105 125แล้วนะฮะ100ใบผ่านไปยังไม่ได้110 120โอ้โห120ใบ
What? What the fuck?
คิดว่ามันคุ้มไหม <laughs> สำหรับชุดนี้100กว่าใบนะผมน่าจะประมาณไม่ถึง120น่าจะมา112ใบนะผมเพราะว่านี่มันอยู่ตรงที่2เนี่ยน่าจะเป็น112ใบนะผม112หรือ111วะ112แหละไปตีไปรวมๆคร่าวๆนะผมก็ถือว่าหมดเยอะอยู่นะผมแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราโชคดีที่เราได้ชุดไอตัวนี้มาแล้ว <laughs> เราโชคดีที่เราได้ชุดตัวนี้มาแล้วฮะเราไม่ได้เสียใจอะไรเลย <laughs> เราดีใจที่ได้ซ้ำตัวที่ได้มาบัตรฟรีนะครับผมนะ โอเคฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละฮะผมเพราะว่าเรามาสุ่มตู้เล่นๆกันนะฮะผมสำหรับอัปเดตใหม่มานี่มันก็มีอะไรใหม่หลายๆอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในโหมด 4v4 นะผมแล้วก็มีแถมมีแจกปืนในโหมด 4v4 แรงอีกแล้วก็แถมยังมีปืนใหม่เข้ามาอีกนะผมก็ลองเข้าไปหาเล่นดูกันได้นะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Oneboy TV ของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายจ้า